แกเอาของออกจากรถแกเดี๋ยวนี้เลยนะตะเปียกไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาลักทรัพย์ในที่ดินของฉัน
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ ไปขนออกเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
ไม่ต้อง ที่ผืนนี้เป็นของผม มันเป็นของพี่จุ๋มตั้งแต่เมื่อไหร่
แหมลุงเสิร์ชแต่ก็ไม่น่าให้มันฟรีๆนะน่าจะเก็บไว้ขายเอง
พี่จุ๋ม ทุกวันนี้พวกเราก็ไม่ได้ลำบาก จะแบ่งปันคนอื่นบ้างไม่ได้หรือไง
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ มีอะไรทำก็ไปทำเถอะ
จ้า
ตามสบายนะลุง ลูกหมู
ขอบใจนะเสิร์ช
ขอบใจนะจ๊ะลุงเสิร์ช
ไม่เป็นไร
โอ้ย
แม่ พ่อเขาเป็นแบบนี้แหละ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เดี๋ยวพ่อแกใจดีขนาดนี้คอยดูเถอะสักวันหนึ่งเขาจะยกที่ผืนนี้ให้คนอื่น ยกเว้นเสียแต่ว่า แกจะได้เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้
แม่ แล้วพี่เดี่ยวเขาจะได้เป็นเจ้าของได้ยังไงในเมื่อพ่อเสิร์ชเขาก็ยังอยู่
ไม่ยากหรอกเรื่องสมุนไพรไว้ใจแม่ <laughs> เอาใส่มาใส่มา
เอาหมดเลยไหมแม่
เอาให้หมดนั่นแหละ
ไปเก็บอีกไหมแม่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่เอา ไปให้ตาเสิร์ชกิน หยิบน้ำมาด้วยนะ อ่ะเอาไปให้มันกินเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะแม่
พ่อ กินยา
ไม่กิน ไม่กิน
บีมเร็ว
ไม่กิน
ตาเดียวเมื่อไหร่จะซ่อมประตูเนี่ยเปิดยากจริงๆ
ยายจุ๋ม ยายจุ๋ม
ตาเปียก
ยายจุ๋มอยู่หรือเปล่า
แกจะแหกปากทำไมตาเปียก
แกเรียกหาฉันเหรอ
ใช่ ว่าจะให้ไปซื้อผ้าดิบให้หน่อยร้านป้านวลน่ะเดี๋ยวฉันเอาเงินไปจ่าย
อ้าว แล้วใครเป็นไรเลยยายจุ๋ม
ลุงเสิร์ชเขาเสียแล้ว
ฮะแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือยัง
เดี๋ยวฉันจัดการเองแหละแกไปซื้อผ้าให้ฉันเถอะฉันจะเอามาห่อร่างตาเสิร์ช
ได้ เอ๊ะขวดน้ำนี่
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับแม่
ไปออกไปดูเรื่องที่กัน
ค่ะแม่
เฮ้ย ใครวะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไปดูสิ
ช่วยด้วย
มันตกลงมาได้ยังไง เอามันขึ้นเตียงสิ ครับ เดี๋ยวตะเปียกมา ฉันจะเอาผ้าห่อให้แกอย่างดีเลย ไอ้ตาเสิร์ช
ฮะ จริงเหรอพ่อ
พ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่พ่อว่ามันแปลกๆ
หืม ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เดี๋ยวคงจะเป็นลูกที่เลวมากๆเลยล่ะพ่อ
สมัยนี้ความโลภเน่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกลูกหมู
แต่มันไม่ทุกคนหรอกพ่อ
แม่ เจ้านี้สนใจที่เราด้วย
แล้วให้เบอร์ไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูดูก่อน พ่อ ลุงเสิร์ชอยู่ข้างบนจริงด้วย
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชหนูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแม่ เจ้านี้ก็สนใจ
เหรอ เออ แม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตู่เมื่อไหร่ตาเดียวจะซ่อมสักทีเนี่ย ตาเสิร์ชหาย ตาเดียวยายเบียงตาเสิร์ชหาย เรารีบไปตามหากันเร็ว
ค่ะแม่
ครับแม่
เฮ้ยตะเปียกตะเปียกขโมยร่างตาเสิร์ชไป เดี๋ยวเอารถออกเร็ว
ครับแม่
ต่อให้ติดปีกแกก็หนีฉันไม่พ้นหรอกไอ้เสิร์ช ตะเปียกตะเปียกเอาศพ ตาเสริฐขึ้นมา
แม่ให้ผมเบรกทำไมล่ะครับ
ไปดักหน้ามันตรงนู้นตรงนู้นเร็วเร็วเร็วเข้า
ครับครับครับ
พี่เดียวเร็วๆหน่อย แม่ แบบนี้เราจะทันเหรอ
ต้องทันสิจะปล่อยให้ตาเสริฐไปฟ้องคนข้างนอกไม่ได้ไม่งั้นพวกเราติดคุกกันแน่ เดี๋ยวเหยียบเลยลูก
ครับแม่
ไปไหนจะไปไหน หยุดจะไปไหนลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาหยุด
อะไรของแก แกจะมาจับฉันทำไม
แล้วลุงขโมยร่างพ่อเสริฐมาทำไม
นี่ไม่ใช่ตาเสริฐ
จะไม่ใช่ตาเสริฐได้ยังไงตาเดียว
ครับแม่
แกะดูสิ
ได้ครับ แม่
หมอนข้าง
หมอนข้าง
ได้ไง เป็นหมอนข้างได้ไง
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชหนูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแม่ เจ้านี้ก็สนใจ
เหรอเออแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไม่ทันแล้ว พ่อเอาผ้ามาเร็ว พ่อ ลุงไปซ่อนในห้องน้ำก่อน
ตู่ ตาเดียวเมื่อไหร่จะซ่อมห้องน้ำเนี่ย ฮะตาเสริฐหาย นี่มันอะไรกันตะเปียก
ก็หมอนข้างแกมันสกปรกฉันเลยจะเอามาซักให้ เป็นอะไรมากหรือเปล่ายายจุ๋ม
ท่านแน่เล่นลิ้นเหรอตะเปียกแล้วร่างตาเสริฐอยู่ไหน
นั่นไงคะตรงนั้นไปจับเลยค่ะ
ฮะตาเสริฐ
จะไปไหนจะหนี จะหนีจะหนี
ปล่อยฉันนะปล่อย
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูอย่างดี เป็นเพราะความโลภกันแท้ๆ
พ่อผมเป็นลูกพ่อนะพ่อจะจับผมได้ลงคอเหรอ
เดี๋ยว แกต้องเลวขนาดไหนถึงทำกับพ่อตัวเองได้ขนาดนี้ ไปชดใช้กรรมในคุกเถอะ
ไปเดินไปพ่อไม่นะพ่อ
ตาเสริฐฉันแค่ล้อเล่นขำๆตาเสริฐ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมและสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณเกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
สวัสดีครับ ใช่คนที่จะมาสมัครงานหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันมาสมัครงานค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอใบสมัครแล้วก็เรซูเม่ด้วยนะครับ ผมจะเอาไปให้ผู้จัดการดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงมาเรียกอีกทีนึงครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าไงคุณวา อ๋อ มีคนมาสมัครงานเหรอ เดี๋ยวคุณจัดการไปได้เลยนะ ตอนนี้ผมติดธุระอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักผมกลับไปยังไงผมฝากด้วยนะ ครับครับ
เรียกเงินเดือน50,000เนี่ยนะ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย เรียกเงินเดือนเยอะขนาดนี้ คิดว่าเก่งมาจากไหน ฉันเลยอยากเห็นหน้าแล้วล่ะสิ นุกเธอไปเรียกขึ้นมาได้เลย
ครับ นี่คุณลูกหมูที่มาสมัครงานครับคุณวา
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดี นุก เดี๋ยวเธออยู่ก่อนนะ
เออครับคุณวา
เธอคิดยังไงถึงมาสมัครงานที่นี่ แล้วเรียกเงินเดือนตั้ง50,000เหรอ
หนูก็เรียกตามความเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าผู้จัดการไม่โอเค เราคุยกันได้นะคะ
อืม แล้วเธออยากทำงานที่นี่มากไหมล่ะ
ค่ะ ดิฉันอยากทำงานที่นี่มากเลยค่ะผู้จัดการ
อืม ก็ได้ ฉันรับเธอไว้ก็ได้
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
แต่ว่าเธอต้องทำในตำแหน่งรปภ.เท่านั้นนะ
เออ อะไรนะคะ ดิฉันไม่ได้มาสมัครงานในตำแหน่งนี้นะคะ
อ้าว คุณนุกไม่ได้บอกเธอเหรอ ว่าถ้าเธอจะทำงานที่นี่ เธอต้องทดลองงานก่อน
เออ ไม่ได้บอกนะคะ
ก็นั่นแหละ เธอต้องทดลองงาน เป็นรปภ.สัก อาทิตย์หนึ่งอะนะ แล้วฉันถึงจะให้เธอผ่านโปร หรือว่าเธอไม่อยากทำงานบริษัทนี้หรอ
เออ อยากค่ะอยาก
ถ้าอยากก็ทำตามที่ฉันบอกนั่นแหละ พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
นุก ฉันฝากจัดการด้วยนะ
ครับ ได้ครับ นี่เป็นรายละเอียดงานของคุณลูกหมูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้ตลอดเลยนะครับ
เออ คุณนุกคะ นี่มันหน้าที่แม่บ้านกับคนสวนทั้งนั้นเลยนี่คะ
หึ อะไรนะครับ
ก็รดน้ำต้นไม้ ถูพื้น ทิ้งขยะ แล้วก็
แล้วเธอทำได้ไหมล่ะ
ผู้จัดการ
ใครมีปัญหาอะไรกับรายละเอียดงานที่ฉันกำหนดเหรอ
ผู้จัดการครับ แต่ว่าหน้าที่พวกนี้มันไม่ใช่ของรปภเลยนะครับ จะให้คุณลูกหมูเขาทำจริงๆเหรอครับ
ใช่ หรือว่าเธออยากจะเปลี่ยนหน้าที่ด้วยอีกคนล่ะ
เออ
ถ้าเธอไม่ทำก็เท่ากับว่าเธอไม่ผ่านโปร สู้ๆนะจ๊ะ
คุณ เป็นไงคุณ ดีขึ้นไหม
ฉันโอเคขึ้นแล้ว ขอบคุณนะคะ
บอส เรียกวามา มีอะไรเหรอคะ ยายรปภเธอขึ้นมาห้องนี้ได้ยังไง หรือว่ามันทำผิดอะไรหรือเปล่าคะบอส วาจะได้จัดการไล่มันออก
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับ เขาแค่เป็นลม ผมเลยพาเขาเข้ามาพัก
แหมสำออยจริงๆเลยนะ แผนสูงเหมือนกันนะเนี่ย
คุณเป็นคนรับรปภคนนี้เข้ามาเหรอ
ใช่ค่ะบอส
แล้วทำไมคุณถึงรับเขาเข้ามาในตำแหน่งรปภ
คือ ก็แม่นี่มาสมัครงานที่บริษัทเรา เราก็เรียกเงินเดือนตั้ง50,000นะคะ วาคิดว่ามันไม่รู้จักเจียมตัว ก็เลยลองให้ไปเป็นรปภก่อน เผื่อมันจะถนัดกว่านะคะ
นี่คุณใช้ความรู้สึกส่วนตัวตัดสินคนอื่นเหรอคุณวา
ก็ว่าหมั่นไส้มันนี่คะ เรียกเงินเดือนจะเท่าวาอยู่แล้ว
เอาล่ะ ก่อนที่คุณจะพูดจาแย่ๆใส่เขาไปมากกว่านี้ ผมขอแนะนำเขาอย่างเป็นทางการเลยแล้วกัน
เออ
นี่ลูกหมู คู่หมั่นของผม และเขาก็กำลังจะมาช่วยผมบริหารงานที่นี่
คู่มั่นบอส
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคู่หมั้นของปีเตอร์เอง
แล้วทำไมต้องมาสมัครงานด้วยตัวเองด้วยล่ะคะ ทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย
ก็ฉันไม่อยากใช้เส้นสายยังไงล่ะคะ ฉันอยากมาสมัครด้วยความสามารถของตัวเอง แล้วอีกอย่าง ฉันไม่อยากให้พนักงานคนอื่นมองปีเตอร์ว่าเขาไม่ยุติธรรมค่ะ
วาเข้าใจแล้วค่ะ วาต้องขอโทษบอสกับคุณลูกหมูด้วยนะคะ วาผิดไปแล้วจริงๆ ให้อภัยวาเถอะนะคะ
ถึงยังไงผมก็ต้องลงโทษคุณ คุณวา ผมขอพักงานคุณ3 เดือน
3 เดือน บอสคะ มันไม่มากไปหน่อยเหรอคะ
มันไม่มากไปหรอกครับ คุณเอาเวลากลับไปคิดทบทวนตัวเองดู พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมา
แล้วฉันจะเอาอะไรกินแล้วทีนี้ หมดกันชีวิตฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย
แค่อยากเอาเบอร์ไปแลกใจเอา ID ไลน์ไปแลกเธอ เพราะเธอนั้นคือผู้ชายในฝันที่คนอย่างฉันไม่เคยได้พบเจอ ไม่รู้จะพูดยังไงมันแอบรัก ตั้งแต่แรกเจอ ไม่รู้จะเร็วไปไหมถ้าฉันจะบอกว่าฉันนั้นรักเธอ
อย่าปล่อยฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป ช่วยเฉลยหน่อยได้